หมักไก่นะครับ ระวังข้อมือเจ็บนะ ไก่ตัวใหญ่มาก อันนี้คือ สี่น่อง กี่เซน
เซนสอง
เซนสองนะ ตัวใหญ่มากนะครับ ดู ระวังข้อมือนะ
ข้อมือพิการ
ข้อมือเจ็บแล้ว จะไม่ใช้นิ้วซ้าย เลี้ยงหลานเยอะ ข้อมือเริ่มพัง เริ่มเสีย เริ่มเคล็ด เริ่มเนี่ย
ยกสองมือ ข้อมือ
ยกสองมือ สักวันหนึ่ง
45 นาที
45 นาที
ค่อยมาดูกันใหม่
45 นาทีครับดูกันใหม่นะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร เอาละ สวย ว้าว น่ากินจัง ยกได้ไหม ร้อนไหม
ร้อนหน่อยนึง
ได้ไหม
เอาฝามาออกก่อนเนี่ย วางข้างใน เอาลงก่อน นี่ฝามา
มากินข้าวนะครับทุกคน พี่ป้าน้าอาทุกท่านกับตำแตงแซ่บๆเผ็ดๆ นึ่งไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมลุย จัดเลยครับทุกคน เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง อือหือ
ตะเกียบคงไม่ได้ใช้แล้ว
ใช้ไม่ใช้ เชิญแซ่บครับทุกคน
อาจิอาจิอาจิ
ว้าว
อาจิ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ไปเวียนให้กำลังใจ สุดยอด บ๊ายบาย กินข้าวเลยครับ